เนาะ
ครับปู่
มันบ่มือนะพ่อบ่มือก็นั่งเบิ่งแล้วเด้อผู้ใดบ่มือนั่งเบิ่งเขาซะก่อน ให้เขาเยียวยาซะก่อนผู้เขาใจจะขาดนั่น มือขนาดละสำหรับวันนี้นะเอิม
ครับปู่
ขั้นว่าให้วันนี้ลูกหลานบ่มือทั้งตัวขึ้นตัวห้อนได้หรือพอว่าขั้น ก่อนเงาเพิ่นก็ถวายมาแล้วว่าขั้นแม่ครู่ว่า อีพ่อกองเงาเพิ่นใจบ่หนาแล้วอีพ่อคือว่าเพิ่นคือพ่อคือหายลุงว่านี่ล่ะค่ากองเงาก็ได้ กองเงาคือจัดก็คือพ่อมันก่อยเลยว่าคั่นมันบ่มีเงินไม่งั้นคือว่าจัดคือเก่าเลย
ครับปู่
ไปคันว่าถือเลขจ้างงวด
<chuckles>
ถือมาจังว่าเก้าชิบงวดพุ่นน่ะ ได้เรื่องขนาดเด้อจะถือมาน่ะว่าถืองวดจะมาประชดประชันบ่ถือว่ากองเงาให้ฉันบ่
<chuckles>
ลูกหลานพ่อกระจายให้เรียบร้อยแล้วเนาะเนาะ
ครับปู่
เดี๋ยวพ่อจะหาวันอื่นนะ มาคู่ว่าจักวันที่20กว่าได้20กว่าได้เด้ออยู่เด้อ
ครับปู่
พ่อถือเก่งแค่กางเกงขาบาน พ่อจัดมาแล้วไหมเอิม
ปู่ตัดมาแล้วบ่ปู่
โอ้ยมันก็เป็นหมันเท่านั้นแหละ คันว่าเก่งงวดเนาะ
ครับ
เห็นว่าพ่อก็คือหายรู้คากอบเงาก็จะพักกับเป็นหายแล้วอีนั่งกุมวราคือกัน อีกุมวราอีนั่งกุมวราว่าอย่างนี้นะเอ็ม
ครับ
ไม่ได้ไปหรอกอีแม่ไม่มีเงินค่าเครื่องบินต้องขอค่าเครื่องบินอีพ่อก่อนแค่อย่างนั้นหนูก็ไปไม่ได้หนูใส่กางเกงขาสั้นกางเกงไปเขาเบิกกางเกงเลยเขาเอิ่นกระโปรงบานขาสั้นบอก
ครับปู่
<laughs> ไม่ถึงว่าเก่งแข่งกับอีนักกุวราน่ะ แต่ใส่กระโปรงบางขาสั้นนะอีพ่อนะว่าสั่นว่า แต่มาเต้นแข่งกับอีพ่อแต่งวดนี้มันก่อนพ่อไม่มีตังค์ไม่มีค่าเครื่องบินมา เอ้าให้ก็ได้ไปอีนั่นกูว่าว่าจะรับปากพ่อว่าจะมาเนาะ เอาอีกแล้วให้มาอีกแล้วพ่อมา บ่มาบ่ได้อีนั่นกูว่าจำไว้พ่อหมายหัวไว้แล้วเข้าใจไหมหมายหัวไว้แล้ว งวดนี้ไม่มาไม่ได้ เพราะว่ากองดาวพ่อก็จะจัด เอานั่งร่ำคลิป คืออะไรหูจักว่า
สิ
งวดนี้นะเฉพาะงวดนี้นะ
ครับปู่
นางรำ งวดนี้จำไว้ให้ดี ที่เอาจากคนนางรำชาวร้องกองเงาให้องค์ปู่ตา ให้เข้าใจหูจักว่าเอานางรำเข้าใจ
เท่าไหร่ครับ
900 900เท่าไหร่หูจักบ่ลืม
บ่รู้จักครับ
990
900
990
990
ได้แค่แน่นอน จัดได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ดวง พ่อจะเอานางรำ990งวดนี้เขียนใส่หน้าผากไว้เลย
โอ้งวดนี้เลยครับ
990 990ว่าเกี่ยวกับ
ครับ
900
เขียนขึ้นหัวข้อมาเลย ปูตาฟันธง นางรำ990เขียนเป็นบอกคือบอกขันเขียนว่าเปิด
เขียนบ่เป็นครับปู่
เขียนเด็กเก้าขึ้นก่อน
ครับปู่ ครับ
900แล้วก็เก้าอีเรื่อง
ครับปู่
แล้วก็10
10นี่เขียนจั่ง10นี่เขียนจั่งใดปู่
99 แล้วก็1กับ0โอ้จะปืน
ครับ
สา
กัน
<laughs> สาธุสาธุ
ธุครับสาธุครับ
พ่อหนึ่งกับคือพ่อปืนนั่นน่ะเขียนอย่างมันคือเขียนของ
สาธุสาธุ
แต่ว่าพอมันเนี่ยเนาะ990นะยืม990เรื่องก็กูว่าแล้ว งวดนี้เมื่อคู่คือกระโดดกระเที่ยว งวดจะมากกูฟันทุ่งมาสั่ง
<laughs>
เริ่ม
ครับ
งวดนี้ขั้นบ่ได้เริ่ม
ครับปู่
ไปผูกข้อตายแกก็บ่เสียคืนเลย เริ่มเออ
ยิ้มบ่ปู่
แม่งขั้นยืมบ่ได้
ครับ
ไปผูกคอตายใจจมบักขามเทศโอ้ ตายแค่เริ่มขั้นบักขามเทศ
ครับ ครับ ผูกว่า
เพราะว่ามันเทศเริ่ม
ครับ
ขั้นไปใจจมบักขามเทศมาถือกุศลธรรมะกุศลธรรมะ
งวดวันที่หนึ่งคันบ่ได้ผูกคอตายเนาะปู่เนาะ
ขั้นบ่ได้ผูกคอตายเริ่มบ่มาวันที่หนึ่งเริ่มมันออกก่อนไหน
วันที่ 30
30ติปู่
มันออกก่อนวันที่1 มกราคมมันจะออกวันที่30ข้อมันจะออก30ข้อ จำได้ว่าเริ่ม
ครับปู่
30ข้อมันออกนะ มันบ่ออกวันที่หนึ่งมันออก30มาเริ่ม
ครับปู่
นี่มันแปลกตรงนี้มันแปลกตรงคือมันออกก่อนเริ่ม
ครับ
ออกก่อนวันที่หนึ่งเลย30นั่นนะ ออกก่อนวันที่หนึ่งเลย30เริ่ม งวดนี้พอปล่อยเรื่องจะปล่อยหลายก็มันเหมือนบ่ปล่อยอีกแล้วเรื่องปล่อยเท่านี้แหละเรื่อง
ครับปู่
ปล่อยเท่านี้เรื่องฟันธงเลยเรื่อง
ฟันธงนะปู่
คือข้าน้ำเรื่องไป
ครับ
990กับ30จบข้าง
สาธุสาธุปู่
สาธุ
ฟังดูเรื่อง
ครับ
ก็ถือขาดถือแน่เรื่อง
ถือคักถือแน่นบ่ปู่
ไม่ถึงไม่ขายบ่ได้เรื่องไป เขาว่าบ่อย่างจะมือเด็กกูกะปล่อยมาดู
งวดนี้เจ้ามือบ่ย้านแล้วปู่
ไม่งั้นแต่แค่ดันเขาอย่างรู้สึก
งวดวันนึงก็เจ้าย้านแม่ปู่งวดนี้บ่ย้านว่าซั่น
วันนี้เขาเข้ากันกับประธานเด็กกูกะข้าว่าปล่อยมาลูกป้องกันจักตัวว่าทางนี้จัดไปหรือ
ครับ
พ่อกับเฮือนกันเขาอย่างนะพ่อก็ได้ทำค่าให้มันขึ้น วันนี้ก็เฮ็ดให้มันคือเก่าน่ะนะ
ครับ
ออกบ่ออกกันแล้วจะดุมขึ้นเงือก กูหมุนกูละเนาะ มันเป็นแค่อย่างนี้ ต่อไปคือบ่เบาเรื่องเลขวันคือขามคือเรื่องเด้อ
ครับปู่
คือเบาแค่อาหารกลางวันและกลางคืนและกลางดึกและกลางโจรพ่อเรื่อง
ครับครับปู่
เพราะว่าลูกหลานบาดเจ็บขาหักเหลือเกิน อีพ่อจะปล่อยหลายตัวเข้าปล่อยเลยเรื่อง พ่อบ่ปล่อยเลยเรื่องพ่อเขียวนั่งนั่ง990แล้วหวยก็ออก30ก่อนวันที่หนึ่งเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับปู่
บอกแค่นี้คงจำได้แกบอกแล้วขึ้นแค่หน้าผากว่า
ครับ
แล้วลูกเด้อ
ครับ
เขียนไว้มันจะลืมไปแค่ลืมพูดจากกระจอกกระดอกว่า
<laughs>
กูดังมือจ้าทำไมมากราบว่าเลยคือว่า มันก็ลืมเบาขวานพอไหม
เว้าขวัญคักอยู่ปู่
คือพ่อคือโอคือกราบโอ้ยมาเรื่องกับปูโรดปูน่ะเขาขาพอไหม
ครับเขาเจ้าชนะอีหลีแหมปู่
เขาชนะกับพระเขากระตามแล้วเขาแผ่เขาเป็นพระเหมือน ชนะมันเป็นม่านนี่
<laughs> ครับ
มันอยากเป็นม่านก็บ่เรื่อง
บ่ครับ
แพ้เป็นพระอะไรชนะเป็นม่านแพ้เป็นพระอะไรชนะเป็นม่านพ่อแห้งมวนอยู่พ่อปล่อยใครอยู่
<laughs>
ซื้อก่อนนะ
คนว่าให้พ่ออารมณ์คือก็คือ
พอยังติดอยู่
ปล่อยวางนะลูก เหมือนแล้วอีพ่อบ่เป็นหนีว่าค่ะ มันบ่เป็นหนีได้เริ่ม
ครับปู่
พ่ออยากให้ลูกหลานผ่อนคลาย ให้รู้จักความสูญเสียเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
แล้วก็ให้รู้จักความสมหวังกับความผิดหวัง
ครับ
คนเกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครสมหวัง ทุกอย่าง มันก็ต้องไม่ผิดหวัง จากดีใจข้างๆมาเริ่ม
ครับ
กูได้แค่คือเริ่มละอาปากแค่กับแม่ง เริ่มแล้วเรียกอาปากกว้าง
<laughs>
เขาว่าจะไง7 5คือเหรอ7ถือกล้องออกไป ก็บอกทั้งคนเลย บอกแค่ไอ้ห้องแดงก็พูด มันคือขัก มันได้เป็นคนดังเรื่อง
ครับปู่
บอกแค่ดังมันรู้เรื่องเนาะ
ครับปู่
คือมันอยากดังพ่อกระจายแข็งมันห้องเดียวนะ
<chuckles>
ห้องกับเป็นย่างพูดเขาบอกห้อง แต่มันเป็นบ้าพูด เรื่อง
ครับปู่
บ้านเมืองเขาว่าถือว่าเสียคือ บ้านก็คือหามาง้างหาเกิดคือมันคือว่าคุณเกิดหาว่า เนาะ เอาคือจังไรคือมันบ่ได้ก็คือพ่อคือจังไร
<chuckles>
เขาว่าให้มันออกมา
ครับปู่
พ่อก็ให้งานเต็มที่มันบ่ให้ออกมันคือเฮ็ดจังไง
ครับปู่
อย่ามาโทษว่าต้องโทษกองฉลาก
<chuckles>
เฮ็ดมากับมือคักๆนี่แหม่เลยนี่แหม่ให้ออกปิ๊กมากไปก็คือแหม่ เขาให้รักทุนรักเกตบ่แม่นบ่
ครับปู่
รักหนึ่งบ่แม่น พลิกมาไปเป็นรักหารักแปดมาตัวได้คือ
ลูกหลาน
<laughs>
แปดกับแปดพอดแปดทุนกูบ่ว่าดอกว่าแปดหา
สูญเสียหมดเลย
นักเรียน
ครับปู่
เก๊กนะกูก็บ่ว่าดอกอย่าไปฝึกเก๊กหาเก๊กหนึ่งเก๊กศูนย์เก๊กเก้ากับมือเก๊กแปดกับมือ
เออ
มันจะจ่ายมาแปลว่าเก๊กหาห้าเก๊กว่าแค่นี้
<chuckles>
อันนี้คือคนตรงเรื่อง
ครับปู่
ว่ามันพอตรงนะ
ครับ
เขาบ่ให้ออกพ่อก็เชื่อจังได้พ่อก็เฮ็ดมดขี่มดตนแบบนี้
<laughs>
เป่าเวทม่วงข้าขากับเป่าแบบนี้
<laughs>
ไปค้างว่าไปหาหมองหกหมองคุณนะเริ่ม
ครับ <chuckles>
มันก็กระขันขืนเงินง้อหมดแต่ว่าเรียกเสียว่าให้ ให้กูอีพอเขาว่าให้คือจังไดว่าค่ะ กองฉลากเขาขอมาว่าค่ะเริ่ม
ครับปู่
มาบอกก็มาบอกช่วงบ่ายสามคือสืบนะชื่อเนาะ มันก็บ่ทันแล้วถือว่าขืนจะได้ลูกหลานพ่อคือหมดเลยพ่อก็ว่า โอ้ยขอโทษอีพ่อว่าคำมันจำเป็นแต่พ่อฉันเขาชมช่วยหลายกว่าอีพ่อ
<chuckles>
ยังไม่ว่าจะคือเรื่อง
ครับปู่
ว่านางนี่พ่อเสือก้อนงู เรื่องชงช่วยก่อนแต่บ่เรื่อง
ครับ ได้ครับ
ชงช่วยก่อนเด้อ
ครับ
ว่าแค่ชงช่วยเป็นบ่
ครับปู่
เอาไปเลยมึงเอาไปเลยไปชงช่วยไปเลยไป ชงช่วยไปเลยวันนี้ เอาไปมือนี้เรื่องมันจะถึงขั้นมันคือสามคือเรื่อง
ครับปู่
ชงช่วยก็คือเท่าไหร่เรื่อง
เท่าใดครับ
16 บาท
16 บาท
16 บาทมือนี้เด้อ
ครับปู่
ชงช่วยไปเลย16 16เอาลูกหลานออกกันคนละ16มันจังจะทำเด็กเด้อลูกเด้อ ออกคนละ16 16แล้วก็16เข้าใจไหม
ครับปู่
คือพอเมื่อกี้ดูพ่อว่าบ่บอกว่า พ่อบอกมือนี่ไว้เรื่อง16มือ
ครับปู่
คือพ่อคือจังไรเรื่อง
ครับ
แต่ว่าบอกมือนี่เรื่อง16มันเสือกออกสามคือมือ
<chuckles>
ว้าอันนี้คือการจองหวันนะว่าเรื่อง
ครับปู่
ลูกร้านว่าเมื่อจะคงสุดท้ายกูรอคงสุดท้ายกูเรียบร้อยเลย ออกความมูค่ะ เอาจังคือเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาลูกร้านมันกับมือหลายเนาะเนาะ
ครับ
พอชงช่วยให้เรียกคนละ16 16แล้วลูกก็หวดอยู่ได้
สาธุ สาธุปู่
งวดนี้ส่งไปก่อนคนละ16 บาท เพื่อมันถือออกวันที่30มาลูกเนาะ
ครับปู่
เพื่ออันนี้คือการเพื่อไว้เรื่องเด้อ
ครับ
แต่ว่าชงช่วยไว้คนละ16 16ว่างเงินไว้เด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ว่างไว้คนละ16 16เพื่อว่าเพราะว่าหวยมาออกก่อนวันที่1ไม่ใช่หรือ
ครับ
เราก็ต้อง ให้ว่างไว้คนละ16เพื่อวันที่30มันจะออก
อา ยิ้ม
เข้าใจเนาะ
ครับ
เข้าใจครับ
ยิ้มทรงซวยแล้วปู่นี่
เอามาใช้การอยู่
ครับ
เอามาใช้ข้างนี้มันคือใช้ข้างนี้ใช้
สาธุสาธุสาธุ ครับ
เอาข้างน้ำมันพอจะเป็นมันจังขัง
เหลือ
ครับปู่
มาเอาข้างน้ำมันมา
32
จมมาข้างน้ำมันใครจมได้จมมาเลย
มันมีพ่อเดียนพ่อ
เอาใส่ข้างน้ำมันมันค่อยขลังเนาะ
ขาดเท่าไหร่
ครับปู่
คุณนะก็ก้อยเลยขึ้นมือนะของดีของขลังรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว16 บาท
ครับ
อันนี้ห้ามเอาออกนะ
32
ครับปู่
พ่อจะเอารวมไข่กันวันที่
ใช่พ่อมี15 บาทพอดี
30 นะ เอาใช้ว่ะ
อืม
หามาหนึ่งเด้อ
พอดีหนูเหลือ 10
มันก็มาเลี้ยวหนึ่งเด้อ
17 แล้วพอดีหนูมี
ครับปู่
นะ
17
เดี๋ยวพ่อจะขาดถุงคนละ 16ผู้ใดมาให้แค่ 16แล้วเด้อ
อิหยังคือ มันไกลบ่น่ะ
เดี๋ยวพ่อสิร่วมเพื่อเดียว
ขอบคุณนะครับ
ร่วมมือวันที่30 เลยเริ่ม
ครับ ครับปู่
เอามาใช้16เกินได้พ่อก็เรียกได้ใจแต่ว่าเอามาใช้
อิหยัง เอาไปขึ้นไปอืม
16 เข้าใจ
เอาไว้ลูกหลาน
ครับ
เอาไว้นี่แหละ
นี่แหละเป็นคือเรื่องมงคลเลยเมื่อนั้นก็
โอ๊ย 16ก็ว่า 16 3
ตาปู
บอสที่เหลือหนูจะ
งับพ่อ
4
เก็บไว้
ไปมา
5 6 เอาขึ้นไป
งับพ่อจะเอามา
อย่ามักลวงมักเกินไร
โอ้ยพ่อก็ได้เนาะ
ค่ะปู
มันใช่เลย
ไหนมาดูคืออันนี้เขาเรียก
อิหยัง อิหยัง
ถุง
16เอโคมา
โอ้
พ่อจะไปก็คือก็พอ
อ้าว
กับนิ้วไม่ได้
เอโคมันเหมือนเรื่องว่าค่ะ
นี่เด้
พ่อบอกคืออย่าลืม
ครับปู่
อันนี้ก็16มา อันนี้ก็ 16
มี มีเยอะ
คือตัว
เตมาก
โอ้คือตัวเรื่อง
มี
ครับปู่
20 แล้ว
คือหกเด้อ เอามาใช้คนละคือหกคำว่าเต็มบาท เป็นบาทก็ได้เป็นขั้นน้ำมันก็ได้
16 มันเต็มบาท
ให้ลูกร้านเนี่ยเขาเอิ่นว่าตุ่มโฮมกันให้ลูกร้านรู้รอดปลอดภัยเข้าใจง่าย
ครับปู่
คุณดื้อได้ของดีมากเลย
ครับ
คุณแต่ก็ก้องแกงแกง
โอ้เจเอ็ดปู
มาต้อง ก้องแกงใช้ว่าคือหกมันคือใช้หาคือป่ะ
อืม
คือห
<chuckles>
กแต่ยังใช้หาคือ
เรียนโม
แต่บ่ท่อน มันใช้ว่าหาร้อยพ่อกับบ่ท่อนพ่อคือว่าคือหกคือเก่าลืมใครเกินก็ได้ลืม
ครับปู่
แต่ว่าพอได้คือหกลืม
ครับยิ้มบ่มักเกินแหมปู่
บ่
ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้แสดงว่าลืมว่ามักลืมมักลวงบ่ลืม
ติด
ครับปู่
บ่คือบ่เคยอื่นเนาะ
ให้หนูอ่ะติดชื่อยืมหนูหนู 27
แต่พ่อก็ได้ห้องผีบาผู้เดียวเนาะ
<laughs>
ฝึกไว้ก่อนเนาะฝึกไว้ก่อนห้ามมาเรื่องนะอย่างนั้นเนาะ แล้วมาหาดื่มของพอเรื่องของอยู่ได้ เอาไว้ก็มาหาคือดื่ม
<chuckles>
แต่คนละซื้อหกเก่าเลยลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าวรับขันก่อนก่อนที่ไปหนังมาหลังเรื่อง
ครับ
ถึงว่าเรื่องบ่ถือก็คือบ่ได้รับขันสิ โอ้ยพ่อให้บุญคือเก่าหล่ะว่าสั่น
รับคือเก่าล่ะปู่
จ้า
ลูกหลานพ่อกับใจบุญคือเก่าล่ะยืม
เสียหมดเลย
ครับ
กับฝากมาทั้งยืมคือเก่าล่ะพ่อ
เสียหมด
ได้บ่เสียก็คือเก่าล่ะหอยแขนไปว่าสั่นเนาะผู้ละร้อยสองร้อยไปเนาะยืมเนาะ
ครับ
ให้มือโคกมือรับมือโคกมือหมาเด้อลูกหลานคือรวมบุญมาน่ะหลายผู้หลายคนคือเก่าล่ะยืม
เสียหมด โอ้ย เลยเอามา
ครับ
มือแต่กับม้วนมันรถกับบ่เป็นหยังบ่เป็นอีหยังหรอก ค่อยขึ้นไปเนาะตามไหนที่เรามือลมหายใจอยู่
ครับปู่
อันนี้กะเอฟพี่ผ่านมาทางของแตงโมกระไรคือกันเรื่องอะไรเรื่อง
ครับปู่
พูดนะถึงว่าถามคือหาหน้ากระดาษนะ ผมมือของนางหนูว่า นางนัชชาอบอุ่น นายวิรัต นางประมูล นายวินัยคือกุ้ง อะนงเขียนว่าคือกับเจ้าว่าพ่ออ่านคือ
ครับปู่
เขียนออกอ่านกับน้องหนูข้อควายกระด้างก็คืออ่านว่าโอนคืออ่านนะเพราะนี่เขียนว่าอ่านอนง นางเจี๊ยบนางแก้ววรรณภานางอุดรนางชมพรอาจกล้านางชมพรอาจกล้า2 ครั้งเป็น400 บาทนะลูกเนาะ แล้วก็นางชรัญญาพิชาภา นั่นนะพัด พร้อมกับปืนนุชวัชรีอ่างข้างหน้าเอามือถูกมือหลักมือถูกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ ว่าคือให้เอื้องแต่โม่ดังก็เรื่องมือก็ได้เว้ย
บ่ดังเลยบ่ปู่
เรื่องเอาไม้ก็ได้ดอกเรื่องด่างมือเฮ็ดไม้ด่างมือชกไม้ก็ได้เรื่อง
ครับปู่ ครับปู่ <chuckles>
บ่ได้ยากเรื่องนักมวยแค่รอบ
ไฟล้างมือ
ครับ
มือมันมือหลายไฟมันมือหลายงกเริ่ม
ครับปู่
อันนี้กับพานมาทั้งแตงโม มือนั่งเตือน ถวายปูจ๋า200ให้เมื่อคู่200ให้แตงโมขาชิมแล้วเพราะว่าหักเอาแล้วตื้มมา100ขาให้เงินว่าขาตื้มขาแล้วขาอีกแล้วจะพอหลงมัน
ครับปู่
เอาให้นั่งเตือนว่าอะไรคือมือถูกมือหลักมือถูกมือไว้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกจะเริญจะเริ่ม อันนี้นางจันมาจานแก่น พร้อมครับโนโซ ชาวินี รวมบุญกับปูตาคือปูตาหาร้อยเอามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ จะเลื่อนลูกกับเริ่ม
ครับปู่
ว่าคือเรียกก็จะเลื่อนได้คือก้าวนั่นละ นางก้านเพชรถือใบตาทองมือพวกนั้นบัดนี้เริ่ม
ครับ
คือเรียกว่าถือไรเขียนกับเขียนถือเรียกนั่นนะว่าเขียนข้อมือ
ครับ <chuckles>
มันก็คือทองใช่ไหมลูก ถ้าโททหารออ่างมอม้าเขาอ่านว่าอะไรลูก
ทอม
เขาเอิ่นว่าท่อมบ่
ทอมมี่
ท่อมมือว่าโธ่
ทอม
นางการเพื่อจะหัวไม่หรอก
เลขออก58กับ7หารดากรถมอเตอร์ไซค์วีวีไปปู่ <chuckles> หนักหน่อย <laughs>
มันเป็นจังไงอะไรเอิ่ม มันเป็นอึ้งอ่างมันคือ
เรื่องบอกของข้าวลงให้ปู่ไปปู่ว่าไปอันนั้น <laughs>
พวกเห็นดากเรื่องนั้นเนาะ
ครับ
อันนี้ตาชมมือว่าฉันถือไว้เอาพออ่านตามเขาเขียนเด้อลูกเด้อ โอ้ยนักการคือว่าถือเรื่องงวดเดี๋ยวคือว่าเปลี่ยนคือผัวเป็นข้อมือเนาะ บ่มันข้อมือนะ เนาะปู่จ๋าลูกจะรอดไหมจ้าว่าการรอดบ่รอดก็คือกับเพื่อนเรื่องมามือโขกมือดับมือโขกมือหวาน ขั้นถือว่ารอดก็หายใจไปแล้วลูกเด้อบ่ตายก็ รอลมหายใจก็คือเก้านั่นน่ะนางกุลวราวงศ์จำปาพร้อมกับ นั่งจันเพ่ง รวมบุญมาอ้าวสาธุขังบุญไปนั่งกุลวรา100งวดเนี่ย คุ้มงวดทีละหมื่นของหมื่นนะเพราะงวดนี้เอาไป100เดียวก็พอเพราะว่าอีพ่อบอกเลขไม่ถูกว่ากันว่า ให้ค่าเครื่องบินดูกันเด้อกันยังมาเหมามากทำไม16 16 16เด้อนะกุมารเอามือโคมือดำมือโคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ นางจุธารัตน์ทองดีรวมพระสงฆ์ทางบุญเอามือโขมือดาบมือโขมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย1,000 บาทนะลูกเนาะ อันนี้ของใคร นายคือจุธาเข้มแข็งและพี่พัดผู้นำกับคุณก็ได้มือโขมือดาบมือโขมือไม้ ผ่านมาทางของอีนางไอ้นะลูกเนาะ เพิ่งได้ใช้แขนไปอะไรนี่เนาะ
<laughs>
มันพอมันบ่ท่านคือไห้ก่อน ท่านพอมันบ่คือไห้ก่อนมันเรียบร้อยเรื่องบ่ได้ครับอีหลานต้องเอาเรื่องพอเหมือนเงิน หัวดื่มเนาะ
ครับปู่
อันนี้ของผู้ใด โอ้วิกจนความบ่เอิ่มของผู้ใดหนึ่งเอิ่ม
ของครูบาเสยปู่
โอ้ของจานเฉยมัน
<laughs>
นายปรวิทย์แล้วก็นั่งวิจิตาอะไร เพียดา รัตดา